กลับมาอีกแล้ววันนี้มี Teana เข้ามาใหม่ สีขาวอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นตัว 200XL เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะถูกใจใครหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดรถคันใหม่ๆไปชมกันครับ
กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ Nissan Teana ตัว 200XL คันนี้เป็นปี 2009 นะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่หา Teana เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีอยู่ลองดูคันนี้นะฮะ จัดทรงให้แล้วเหมือนเดิมนะครับ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตท้ายด้านหลังของแต่งครบหมดเลยล้อแม็กลายดาวนะครับ ขอบ 18 ตัวนี้ยางแก้ม 45 ปี 21 นะฮะ ยางใช้ได้อีกยาวๆเลยนะฮะ ก็จัดทรงหลายๆ แบบหลายๆ สไตล์นะฮะเพื่อรองรับลูกค้าหลายๆ ท่านนะครับ ใครที่สนใจมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะฮะ ด้านท้ายรถมีสเกิร์ตท้ายเซ็นเซอร์ 4 จุด ตูดเป็ด แล้วก็สปอยเลอร์กระจกหลังนะฮะ นี่เลยมีไฟเบรกอีก 3 ดวง รถคันนี้เป็นรถท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะฮะ ภายในของรถคันนี้ เป็นสีเบจนะฮะ สภาพเบาะยังสวยอยู่เลย นี่นะฮะ ตามคลิปนะครับ คอนโซลกลางตัดลายไม้ให้ดูหรูหราแล้วก็เพิ่มความเป็นผู้ใหญ่นะฮะ เบาะไฟฟ้าแล้วคันนี้ สภาพเบาะยังสวยครับ สภาพคอนโซลก็เช่นกันไม่แตกไม่ร้าวนะฮะ คันนี้เราติดตั้งจอให้ใหม่นะฮะ เป็นจอ Android ใหม่ๆเลยนะฮะ ขนาด 10 นิ้ว พวก Nissan Teana จะเป็นระบบ Push Start แล้วนะฮะ ไฟด้านหน้าสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะฮะ ตามระดับ ภายในด้านหลังยังสวยฮะ นั่งได้อีกนานๆ ด้านล่างมีพรม 3D สีแดงนะฮะ สวยๆเลย ปูไว้ให้แล้วสวยๆเลยนะฮะ แอร์ด้านหลังมีแล้ว สภาพโดยรวมของรถคันนี้เป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหน้า ตัวจอ Android เป็นจอรุ่นใหม่นะฮะ รองรับทั้งบลูทูธนะฮะ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตรับสายวางสายพวกนี้ทำได้หมดเลยนะครับ ในจอตัวนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 180,000 เท่านั้นนะฮะ สำหรับรถปี 09 ไม่เยอะนะครับ ท้ายรถ มีขนาดใหญ่นี่นะ Nissan Teana มีท้ายใหญ่นะฮะ สามารถจุของได้เยอะเลย แก้มขวาเดิมๆ นี่ รอยอาร์คหัวน็อตทุกอย่างมีให้เห็นชัดเจนนะฮะ เป็นรถเดิมๆ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ฝากระโปรงหลังก็เดิมๆจากโรงงาน นี่นะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็เหมือนกันนะฮะ แก้มหลังซ้ายเดิมๆครับจากโรงงานเลย ด้านล่างมีอุปกรณ์ถอดแกะให้แล้วนะครับ เวลาฉุกเฉิน แล้วก็นี่ห้องยางอะไหล่ เห็นไหมครับ รอยอาร์คและเส้นสายตัวถังทุกอย่างอยู่ชัดเจนหมดเลยนะครับ ตะเข็บตรงทุกอย่างเลย รถเดิมๆไม่เคยติดแก๊สไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโทรเข้ามาเลยนะครับ โทรมาสอบถามได้ ด้านหน้าห้องเครื่อง เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับ เครื่องกับเกียร์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะฮะ ไม่มีกระตุกไม่มีสะดุ้งอะไรทั้งนั้นนะฮะ คานหน้าขวาเดิมๆจากโรงงาน รอยอาร์คชัดเจน หัวน็อตเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ มีป้ายมอกอยู่ครบหมดเลยนะฮะ ใครที่หา Nissan Teana อยู่โทรเข้ามานะครับ รถสภาพแบบนี้อยู่ไม่ค่อยนานนะฮะ จัดทรงให้หมดแล้วแต่งสวยให้หมดแล้ว รถคันนี้ผมขอเสนอขายที่ราคา 339,000 เท่านั้นนะครับ
ถ้าถูกใจนะฮะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีเลยนะครับ ใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดหรือจะนัดทดลองขับได้หมดเลยยินดีบริการเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ทิ้งไว้เท่านี้เดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นแบบไหนสไตล์ไหนเดี๋ยวเรามาว่ากัน เรายังมีเข้ามาเรื่อยๆ ไปก่อนครับวันนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ